พี่ๆครับ ถ้าเกิดเครดิตดี หรือจูงมือกันมากู้ร่วมต้อนรับเดือนแห่งความรัก รับส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท สลิปเงินเดือน หนังสือรับรองเงินเดือนมีค่ามากนะครับ แลกเป็นบัตรเติมน้ำมันอีก 9,000 บาท ตัวนี้ดูคลิปนี้อันขอจองเพียงแค่100เดียวครับ พร้อมซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งให้ทันที รับประกันหลังการขายเหมือนเดิม พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศเอกสารครบอนุมัติภายใน 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะฮะ อันขอแนะนำคันนี้ครับ พี่ๆมาดูพร้อมกับอันเลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็น HYUNDAI H1 2.5 DELUXE นะฮะ เป็นตัวรถปี 2018 แต่ถ้าเกิดก่อนที่จะข้ามมากกว่า 2 นาที อันขอพูดให้เรียนให้ทราบแบบนี้ครับ ดูคลิปอันมาคันนี้อันลดให้100,000 100,000 บาทอันทำส่วนลดตอนนี้ได้ทันที ตัดสินใจตอนนี้ได้ทันที เพราะนั้นเนี่ยลด 100,000 จอง100เดียว โคตรคุ้มเลยครับ แต่โปรไม่ได้มีการตัดแม้แต่อย่างเดียว พร้อมกับซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยเหมือนเดิม คราวนี้รถคุณภาพเป็นยังไง มาดูพร้อมกันครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ชุดล่างก็จะเป็นตัวตัดหมอกกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบใหญ่ ตัวนี้ก็คือจะเป็น minor change นะครับคราวนี้ให้ดูตัวห้องเครื่องกันบ้าง หลายคนเนี่ยจะมีการถามฮุนไดแบบ 2 อย่างก็คือจะเป็นตัว minor change หรือว่าตัว change หรือยัง แต่ถ้าเกิดอย่างอีกแบบหนึ่งฮะเขาจะมีการถามว่าเป็นตัวเครื่อง A1 หรือว่าเครื่อง A2 แบบนี้ก็คือจะเป็นตัวเครื่อง A2 นะฮะพัดลมไฟฟ้า 2 ตัว อันนี้คือเราจะดูกันแบบง่ายๆ ในภาษาแบบบ้านๆ ตรงนี้นะครับอันรับประกันเครื่องและเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลนะครับ พร้อมกับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ให้อีก 1 ปี รถโครงสร้างบอดี้สวยมากครับ สภาพนางฟ้าเลย มันประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ยเยอะเกิน 500,000 แน่นอน แต่คราวนี้เนี่ยอันเอา H1 ตัวท็อปสุดประตูไฟฟ้าซ้ายขวา มานำเสนอในราคาที่ทุกครอบครัวสามารถจับต้องได้ พร้อมกับทำส่วนลดให้ทันที 100,000 บาท อันอยากจะให้พี่ๆทั่วประเทศไทยได้รับชมและได้ดูคลิปนี้ครับ มันจะต้อนรับเดือนแห่งความรัก มันไม่ใช่เป็นแค่คู่รักแล้วครับ แต่เป็นคนในครอบครัวที่เรารัก จะได้นั่งโดยสารไปกันทั้งทีแบบสนุกสบาย เราสามารถพาผู้สูงอายุที่อยู่ในครอบครัวเรา ร่วมเดินทางไปทำกิจกรรมกับเราได้ในทุกสถานที่ต้องคันนี้เลยฮะ อย่าดูถูกรถเกาหลี ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่มีดีกว่าที่คิดเยอะ ตัวล้อเนี่ยจะเป็นแม็กอลลอยนะครับ แล้วก็ยางที่ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นตัว Bridgestone H1 เนี่ยจะเป็นหน้าดิสหลังดิสก็คือหมายความว่าเป็นตัวดิสเบรก4ล้อนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาอันนี้ถือว่าดีมากก็คือจะเป็นตัวกล้องมองรอบคัน 360 องศา ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะรถเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์ clean เลยนะครับสะอาดใหม่คัดเกรด A เหมือนออกห้างป้ายแดงข้อควรระวังในการใช้รถใหญ่แบบนี้อย่างเดียวฮะพอเวลาเราไปจอดอยู่ริมฟุตบาทการเปิดประตูด้านข้างด้านซ้ายและตัวด้านขวาต้องมีการระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าตัวประตูมันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่ารถปกติทั่วไปนะครับอีกอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างจะเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุนั่นหมายความว่าสรีระความสูงของตัวรถไม่ได้สูงจากตัวพื้นมากแต่ในเรื่องตัวการนงการนั่งทุกอย่างก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรามั่นใจกับการซื้อตัวรถใหญ่แบบนี้ได้ อีกอย่างหนึ่งนะฮะอันจะมีเป็นตัวหนังสือคู่มือแบบนี้เอาไว้อยู่กับรถเกือบจะทุกคันตอนนี้ก็คือมันจะเป็นการตรวจสภาพรถครับจากเว็บไซต์ขายรถยนต์มือสองวันทูคาอันขอเอาตรงนี้มาโฆษณานะเพราะว่าเราตรวจแบบนี้ถามว่าตรวจฟรีไหมไม่ฟรีนะครับเสียเงินทั้งหมดแต่เราที่จะยินยอมตรวจเสียเงินก็เพราะว่าอันต้องการคุณภาพอันต้องการให้คุณลูกค้ามั่นใจสำหรับบางคนอาจจะเป็นหัวสมัยใหม่ต้องการที่จะยึดตรงนี้เป็นหลักในการซื้อรถยนต์มือสองด้วยอันจัดให้นะครับส่วนออปชั่นภายในเนี่ยตัวนี้เป็นจอ touch screen navigator มีเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะฮะแอร์สามารถปรับอุณหภูมิได้เปิดแอร์ตอนหลังระดับความแรงแอร์ control จากตัวคอนโซลหน้าได้เลยภายในก็จะเป็นสี two-tone นะฮะแอร์แบ็กคู่หน้าเกียร์ออโต้และก็พวงมาลัย multi นะครับมี cruise control ให้ด้วยคราวนี้ถ้าเกิดอย่างตัวท็อปเนี่ย มันจะเป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาแบบนี้ นะครับและดูในเรื่องของพื้นที่นะเบาะเนี่ยมันสามารถยกเก็บได้ถ้าเกิดของเดิม standard มาจากโรงงานจะเท่าว่าเป็นตัว 12 ที่นั่งนะครับซึ่งมันจะมีการแบ่งแบบนี้ข้างหน้าเนี่ยคือ 3 ตอน 2 ก็เป็น 3 ตอนที่ 3 ก็เป็น 3 ตอนสุดท้ายจะเป็น 4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อันนับว่าเป็นตัว 13 นะเพราะว่าตอนแถวสุดท้ายเนี่ยมันจะมีเป็นตัว 4 พนักพิงนะครับแล้วก็มีที่พักแขนมาให้แต่สำหรับเบาะตอนที่2เนี่ย หรือว่าแถวหลังตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นรางเลื่อนเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แล้วก็ที่จะสามารถหมุนตัวเบาะ มันเป็น360องศาหรือไม่ไม่ใช่นะครับตรงนี้คือมันจะเป็น180องศาซึ่งถ้าเกิดเราจะหันหน้าออกมาจากด้านในไม่ได้แต่เราสามารถหันหน้าเข้าไปหาคนที่นั่งอยู่ฝั่งทางนู้นได้นะครับเหมือนกับพอเวลาเรากินอะไรอย่างแบบนี้หรือว่าอาจจะเป็นในแนวของเพื่อนคุณพ่อเพื่อนคุณแม่นั่งพูดคุยสังสรรค์พูดปนพูดปากกันไปแล้วก็จอกลางมีมาให้เป็นตัวจอไฟฟ้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดอย่าง ฮุนไดเนี่ยมันจะมีตัวข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เราต้องดูกันดีๆแต่ถ้าเกิดที่อ่านให้ดูอยู่ตอนนี้ตัวนี้จะเป็นเดิมทั้งหมดเดิมทั้งคันนะครับการแบ่งเกรดรุ่นย่อยเนี่ยสำหรับ H1 เนี่ยง่ายมากครับ 1 นั่นคือจะเป็น Touring 2 Elite 3 Deluxe แบบนี้นะฮะแล้วแต่คนจะออกเสียงไม่ผิดไม่เพี้ยนทุกอย่างคือเหมือนกันหมดหรือว่าพูดกันแบบง่ายๆคือจะเป็นตัวท็อปนะครับไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติกล้องมองหลังมีนะฮะแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังอีก4จุดนะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3เสาอากาศจะเป็นแบบธรรมดาอันจะเปิดให้ดูตัวด้านท้ายครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งเพราะเวลาเราไปจอดซ้อนคันเนี่ยในการเว้นระยะในการเปิดฝาท้ายควรที่ต้องมีเพราะว่าฝามันใหญ่มันไม่ได้เหมือนกับตัวรถปกติทั่วไปนะครับม่านบังแดดทุกบานมีให้ครบแอร์ราวจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับรถตู้ซึ่งจะไม่ได้อยู่ตรงกลางแต่จะอยู่ด้านข้างซ้ายและขวานะครับมือหงมือโหนมีให้ครบเลยนะฮะส่วนคราวนี้เนี่ยเบาะตอนที่4มันเป็นรางเหมือนกันนะครับแต่นะมันจะพับตัวพนักพิงหลังไม่ได้แต่มันจะพับเป็นตัวพนักพิงก้นได้ ก็คือปกติเบาะมันจะลงมาแบบนี้แล้วก็มีที่รองก้นให้เรานั่งตรงนี้ มันจะตีขึ้นมาเก็บอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาพนักพิงหลังพับตีลงไปไม่สามารถพับได้นะครับ สำหรับตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว 4ที่นั่งแบบนี้นะฮะก็คือมันจะเป็นตัวรางไว้กดแบบนี้นะฮะอันนี้ก็ไว้เลื่อนเข้าเลื่อนออกส่วนตัวนี้ก็เป็นที่พนักพิงตูดนะครับหรือว่าที่รองนั่งนะเครื่องไม้เครื่องมือครบหมดนะฮะยางอะไหล่สำรองที่ถอดล้อที่ขึ้นแม่แรงมีให้ครบนะครับ สำหรับตัว HYUNDAI H1 คันนี้เนี่ยอันขอยินดีที่จะนำเสนอและก็ขอที่จะขายแบบจริงจังในคลิปนี้ ถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะบอกว่าตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ได้ไหมเอาแบบใกล้ๆเลยนะฮะฮุนไดบางนาฮุนไดพระราม 9ฮุนไดในแถบตัวเมืองอะไรอย่างพวกนี้เลขไมล์แท้ตัวรถโครงสร้างเดิมไม่มีชนมาแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดยังถามว่าไมล์คันนี้เท่าไหร่ 45,000 โลอันให้ดูตัวป้ายราคานะ ถ้าเกิด walk in มาหน้าร้านแต่ไม่ได้ดูคลิปอันมาก็ตามป้ายแบบนี้เลยอาจจะจางนิดนึงนะครับ 1,390,000 บาท 1,390,000 บาทนี่คือราคาที่อันขายไว้หน้าร้านตอนนี้ อันขอขายในราคา 1,299,000 บาท ตัวนี้อันทำส่วนลดให้ 100,000 บาท 100,000 บาทอันลดให้ได้ทันที เพราะนั้นนะคุณลูกค้าครับ ที่กำลังรับชมคลิปอยู่ตอนนี้ คุณลูกค้าเป็นคุณลูกค้าที่เครดิตดี พี่ๆมีเครดิต หรือมีคนกู้ร่วม รับส่วนลดสูงสุดอีก 50,000 บาท สลิปเงินเดือนแลกเป็นบัตรเติมน้ำมันอีก 9,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจองเพียงแค่100 เดียว เอกสารครบอนุมัติภายใน 1 ชั่วโมงหรือ 1 วันอย่างเป็นอย่างต่ำ จัดส่งฟรีอีกทั่วประเทศ ไม่มีค่าจัดส่งเลยแม้แต่สลึงเดียวสตางค์เดียวหรือว่าบาทเดียว นะครับ เพราะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดสนใจรีบโทรหาเดี๋ยวนี้เลยครับ 0891104954 ส่วนลด100,000ประกันภัยชั้นหนึ่งเกือบ 30,000 พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศ มีไฟแนนซ์ทุกธนาคารรองรับ หรือถ้าเกิดมีรถมา turn ผ่อนดีผ่อนตรงมาได้เลยครับ ยังปิดไม่หมดยังผ่อนไม่หมดเดี๋ยวที่เหลืออันจัดการให้ พร้อมให้ราคาที่สูงกว่าที่อื่นที่สุดด้วยนะฮะ เพราะนั้นฝากไว้ด้วยสำหรับตัวรถน่าใช้ภายในครอบครัวใหญ่นะครับ สนใจก็รีบติดต่อมาและก็มาทดลองขับ test drive H1 คันนี้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ฟรีด้วยเช่นเดียวกัน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ